สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Black Clover M นะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมา รับหน้าสกิล เอส เอส อาร์ นะครับตัวละครแบบฟรีๆกันนะครับก็อย่าไปตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเล่นคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้รับชมคลิปผ่านในส่วนของ playlist นะครับผม Black Clover M ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับผมก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม เอ ซี เค Game Top Up Center นะครับ เป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่า หรือว่าเกมใหม่นะครับ มีแพ็คต่างๆนะครับ ให้เติมอย่างมากมายนะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะไปทำการกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผม อ่ะอย่าลืมแล้วกัน เอ ซี เค Game Top Up Center นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนหน้าสกิลเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม อ่ะหน้าสกิลจอมเวทแหละนะครับระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะครับ มันจะอยู่ในคำว่าสกิลเนาะเนี่ยเราสามารถที่จะมาใส่หน้าสกิลได้นะครับ นี่ครับจะเป็นหน้าสกิลแบบเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นหน้าสกิลที่ตรงกับตัวละครเนี่ยมันจะเป็นรูปตัวละครเนาะ อย่างเงี้ยครับอันนี้คือหน้าสกิลตัวละคร หรือหน้าสกิลแบบอ่า passive โดยรวมนะจะเป็น เอส เอส อาร์ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูนะว่า ระดับ เอส อาร์ เนี่ยสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับผมโอเคก็ ให้เข้าไปที่ร้านค้าก่อนนะครับ ไปที่ศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับผมตรงนี้ อ่ะทุกคนจะเห็นไอเทมอยู่นะครับมันจะมีแยกชิ้นส่วนหน้าสกิล เนี่ยมันจะมีตัวดำๆอยู่นะฮะตรงนี้ ถ้า อันบนสุดเนี่ยจะเป็นทองทองหน่อยนะครับมันจะเป็นอ่าหน้าสกิล เอส อาร์ นะถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นอ่าตัวอัญเชิญหน้าสกิล เอส อาร์ นะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยที่เป็นแถบเขียวเนี่ยจะเป็น R ถึง เอส อาร์ นะครับแล้วก็ขวาสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นอ่า R นะครับผมราคาเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันไป ของที่ใช้ซื้อเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือนหยดน้ำน่ะสีฟ้ากับสีเขียวนะครับในส่วนที่เราจะแลก เอส เอส อาร์ เนี่ยนะครับจะเป็นอันแรกเลยนะครับอันเนี้ยจะเป็นสีเขียวนะครับนี่คือหน้าสกิลที่เราจะมีโอกาสได้รับ เห็นไหมฮะก็จะเป็นหน้าสกิลที่ตรงกับตัวละครเลยนะฮะ แล้วก็มีหน้าสกิลที่เป็น passive ที่ใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปหาไอ้เจ้าหยดน้ำเขียวๆมานะครับถามว่า หาได้จากไหน นะครับผมก็อย่าไปดูกันอ่ะลืมบอกไปว่าหนึ่งเดือนจะแลกได้หนึ่งครั้งเท่านั้น หนึ่งเดือนได้หนึ่งครั้งเท่านั้นวิธีหาไอ้เจ้าหยดน้ำเขียวๆเนี่ยทำได้โดยเข้าไปที่ลังนะครับ อ่าเข้าไปที่ลังก่อนนะครับ ไปหา เอ็น พี ซี นะครับที่อยู่ใน กระทิงดำเราเนี่ยนะครับผม ให้เดินไปหากระอ่ากอร์ดอนนะครับ ตัวนี้ นี่ กอร์ดอนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่แยกชิ้นส่วนหน้าสกิลให้เรานะครับ ก็วิธีแยกชิ้นส่วนก็ไม่ยากครับ โดยที่เราเอาอ่าพวกชิ้นส่วนระดับ เอส อาร์ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยเดี๋ยวแยกชิ้นส่วนก่อน อ่ายกตัวอย่างละกัน เอาที่ผมไม่ได้ใช้แล้วกัน ถ้าถ้าเราเอาชิ้นส่วน R ไปแลกนะครับ เนี่ยคุณจะได้ชิ้นส่วนเป็นหยดสีฟ้า สี่ถึงเจ็ด ชิ้นนะ แต่ถ้านะครับเราใช้ เอส อาร์ จะได้เป็นสีนี้ครับ สีที่เราเอาไป สะสมแล้วก็แลกในส่วนของ อตัวหน้าสกิลที่เป็น เอส อาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน้าสกิลนะครับที่เรา จะเอาไป ย่อยนะครับ หรือเอามาแยกชิ้นส่วนเนี่ยควรจะเป็นระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับผม โอเคไหมฮะ ถ้าเป็น R นะครับจะเป็นสีฟ้า เอส อาร์ จะเป็นเนี่ย เอส อาร์ จะเป็นสีเขียว โอเคไหม มันจะย่อยได้แค่หนึ่งถึงสามนะครับผม แต่ถ้า R เนี่ยจะเป็นสี่ถึงเจ็ดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ถ้าอยากได้ เอส อาร์ ก็ควรที่จะย่อยที่เป็น เอส อาร์ นะครับ แล้วก็เอามาแลกนะครับ ในส่วนของหน้าร้านค้าตรงนี้ได้นะครับผม เพราะว่าปกติเนี่ยเราเราสุ่มกาชาเนาะ เราก็จะได้หน้าสกิล ที่เป็นอ่าระดับ เอส อาร์ มาเยอะ จริงๆ คิดว่าน่าจะได้ เอส อาร์ กันมาเยอะนะครับ ถ้าเกิดตัวไหนเราไม่ใช้เนี่ย เราก็เอามาย่อยได้นะครับผม เพื่อที่จะ หาในส่วนของ หน้าสกิลได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ยังไงทุกคนนะครับ ผู้เล่นหน้าใหม่จะต้องมีหน้าสกิลใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม แล้วก็ตอนเราสวมใส่เข้าที่ตัว ละครเนี่ยนะครับ ก็ไปเลือกใส่ได้เลย ถ้าเกิดว่านะครับเราใส่หน้าสกิลที่ตรงกับตัวละครเนี่ยนะครับ มันจะได้อ่าสกิลพิเศษด้วยนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ